เป็นสาวเหนือเจ้า มีชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้อายุสิบเก้าปีแล้วเจ้า เป็นสาวแต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดาสาวสิ่ง เป็นแม่บ้านที่นี่เจ้าอยู่มาสี่วันแล้วเจ้า
เฮ้
อุ๊ย
จะมาทำความสะอาดหรือจะมาลำปอบผีฟ้าเหรอ
พวกผม
นี่เราเพิ่งมาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้อะ
อ๋อพ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนเหนือ
พ่อเป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือ
แม่เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า ไปโตที่นู่นนะเจ้าเป็นคนเชียงราย
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุลเอื้องดอยขมอยมุย
มาอยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ใช่ตื่นสายรู้ไหม
ล่อนตื่นตีห้าเจ้า
เอาทำไมเพิ่งลงมา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่ถึงไปเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยเหรอ
ล่อนให้ความสำคัญในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจ้าต้องมีปิ่นต้องมีดอกไม้เจ้า
อายุเท่าไหร่เราฮะ
สิบเก้าเจ้า
สิบเก้าเหรอ
เจ้า
มีแฟนยังอ่ะ
ยังมีเจ้าสิ่งอยู่เจ้า
รูปร่างก็น่าซิงหรอก โทษนะคือจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็ บอกพ่อบอกบอกแม่หรือเปล่าล่ะมาทำงานที่นี่
ไม่ได้บอกค่ะบอกแม่กับพ่อว่าเป็นสาวธนาคาร
จบอะไรมาเราอะฮะ
จบปสองค่ะ
แล้วพ่อแม่เธอเชื่อสาวธนาคารเหรอ
ก็ พ่อไว้บอกว่าเรียนไปก็แค่นั้นนะคะมาทำงานหาเงินหรือว่าหาผัวรวยเอาค่ะ
ลองเต้นเอา ไม่ได้ มันช้าได้ในจังหวะที่ควรช้า
อ๋อ
แต่ในจังหวะโจ๊ะโจ๊ะอย่างเงี้ยเธอต้องโจ๊ะตามจังหวะ
เฮียสอนได้กับเจ้า ขอให้เฮียเต้นที่นี่ที่เดียวเจ้า อย่าไปเต้นแถวเหนื่อยเจ้าเดี๋ยวคางจะไม่อยู่เจ้า
เหรอ
เจ้าอุ๊ย
บ้านดึกดื่นนี่กลับไปไงอ่ะ
อ๋อวินมอไซค์เจ้า
ไม่กลัวเขาจะหลอกไปข่มขืนเหรอ
โอ้หลอนมากลัวเลยเจ้าเข้าไปในซอยเนี่ยหมายังไม่หอนเลยเจ้า
เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปส่งเธอที่บ้านกันเส้นทางที่ไปบ้านเธอข้างทางมีโรงแรมไหม
มี
โอ้ตอบไม่คิดเลยเนาะ อยู่ที่นี่ ตั้งใจทำงานนะ
เจ้า
อะไรจะเกิดก็มันเกิดฉันเกิดมาฉันไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้กับใครมาก่อนเลยนะเอาว่าฉันจะดูแลเธอแล้วกันนะ
เจ้า
แล้วก็ค่อยว่าว่ากันไปเราจะเป็นฐานะไหน
เจ้า
ไปไปส่งเนอะ